อันนี้คือลายหมักตุ้มนะคะ ไทยดำ ซึ่งไทยดำก็จะบอกว่ามันเป็นงานตุ้มโฮม ไทยดำก็คือตุ้มหรือรวมกันใช่ไหมเข้ามาอยู่รวมกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้เขาเรียกบอกว่าเบาะ
ค่ะ
เบาะก็คือหมายถึงดอกไม้ค่ะไทยดำภาษาไทยดำคือเบาะ
ค่ะ
เบาะเต่า เบาะน้ำเต่า เล่าประวัติมาคือคนไทยดำรอดมาจากน้ำท่วมโลกอะค่ะ อยู่ในน้ำเต้า ซึ่งมันเข้าไปอยู่ในน้ำเต้าบรรพบุรุษ แล้วก็น้ำเต้าลอยอยู่
มองมุมหนึ่งก็เห็นเป็นลวดลายกราฟิกดูร่วมสมัยค่ะ ยิ่งโทนสีที่ใช้มีทั้งมินิมอลขาวดำ และสีเย็นตาแนว earth tone พาสเทล หากผ้าทอที่เห็นกลับมีที่มาที่ไป ย้อนได้ถึงตำนานบรรพบุรุษคนไทยดำ ที่ช่างฝีมือโสภาคุ้มคำนำมาสอดแทรกไว้ในทุกผลงานทั้งเทคนิคการทอขิดยกดอกยกลาย กลายเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มทอผ้าไทยดำบ้านนาป่าหนาด อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ที่โดดเด่นเรื่องการทอผ้าสำหรับตัดเย็บเป็นของใช้ ทั้งผ้ารองจาน ปลอกหมอน ผ้าห่ม ผ้าตกแต่งเตียง กระเป๋า และอีกมากมาย เป็นจุดขายที่ยืนหนึ่งในชุมชนมากว่า ยี่สิบ ปี มีดีที่กล้าฉีกตัวเองค่ะ จนผลงานในนามไทยดำวีวิ่งโกอินเตอร์ ข้ามทวีปไปถึงสหรัฐอเมริกาและยุโรป
เราเจอกดดันอยู่สามปีทั้งภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะภาครัฐบอกว่าพวกคุณทำอะไร นี่มันคืออะไร และใครใช้ นี่คือมาจากภาครัฐเลยนะ ส่งคำถามนี้กับเรา ทำให้ยายแบบ เลิก <laughs> คือแบบ เอากี่กลับบ้านกันเลย <laughs> ก็เลยบอกโอเคฉันยอมแพ้ แต่พอเพื่อนเข้ามาช่วย แล้วมองที่ตลาดต่างประเทศ และเรา ออกงานครั้งแรกที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย สี่ชั่วโมงที่เราขาย ชนิดที่ไม่ได้เงยหน้าเลย แรกๆของผ้าไทยดำเนี่ย ผ้าอย่างผ้านุ่ง ผ้าอะไรเนี่ย มันจะต้องมีมัดหมี่ แล้วก็มีลายขิดอยู่ในผืนเดียวกันค่ะ ฉะนั้นแล้วผ้าอื่นๆของเราเนี่ยจะต้องมีลายขิด ลายขิดยกดอกแล้วแต่ว่าเราจะทำดอกอะไร ในผ้าของตัวนั้น
แม้ว่าจะเป็นการทอผ้าเพื่อเอาไปตัดเย็บเป็นของใช้นะคะ อย่างเป็นผ้ารองจานหรือว่าอย่างนี้ก็เอาไปตัดเป็นกระเป๋าอะไรได้นะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยบ้านนาป่าหนาดเขาให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องมาตรฐานการทอมากๆเลยค่ะ คือช่างเนี่ยเขาบอกเลยนะคะนี่อุปกรณ์ของช่างที่ต้องมีติดตัวเอาไว้ จะต้องมีสายวัดค่ะ ก็คือจะขาดจะเกินนี่หนึ่งเซนไม่ได้เลยต้องคอยวัดนะคะให้ตัวเลขนั้นเป๊ะตลอดเลย ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิคการทอที่ต้องเป๊ะนะคะ ที่นี่เขาให้ความสำคัญไปถึงอารมณ์การทอของช่างด้วยค่ะ
เหมือนกับเครื่องจักร มันไม่ใช่ค่ะ การทอผ้ามันไม่ใช่ มันมีทั้งจิตวิญญาณและอารมณ์ เท่าที่เก็บฐานข้อมูลนะคะ หนึ่งวันวันเดียวกัน คนทอเนี่ย ตอนเช้าอารมณ์ดี พอตอนเที่ยงกลับไปกินข้าวทะเลาะกับสามี กลับมา ทีนี้เราฟังเสียงเราก็รู้แล้วการกระทบ การกระทบของฟันหวี ทะเลาะมานี่เสียงดังใช่ไหมคะ ตั้มตั้มตายละ การหดตัว การความละเอียดมาตรฐาน ไม่ได้ไม่ได้
มีภูมิปัญญาทอผ้าคนไทยดำและฝีมือที่สั่งสมกันมาไม่ขาดสาย หากเมื่อหวังให้ผ้าทอเลี้ยงตัวได้ คำว่ามาตรฐานจึงเป็นสิ่งที่ช่างทอบ้านนาป่านาดยึดเป็นหัวใจค่ะ ย้อนไปตั้งแต่วันตั้งไข่มีหลายคำถามแทงใจค่ะว่าทำไปใครจะใช้ เพราะทุกอย่างเป็นสิ่งใหม่ จากคิดต่างจนสำเร็จ หากก็เคยล้มเพราะระบบหลังบ้าน การบริหารจัดการไม่ดีพอ โสภาคุ้มคำจึงใช้คำว่าระบบมายกระดับคุณภาพกลุ่มช่างทอ
ใช้ทุนของกลุ่มซื้อวัตถุดิบเหมือนกัน แต่การควบคุมมาตรฐานดูแลไม่มี ก็เลยล้มเลยได้โอกาสจาก เอ็น จี โอ ต่างประเทศบอกว่า ก็คุยกับ อ่า Kingdom เนี่ยค่ะ บริษัท Kingdom ที่อยู่นิวยอร์กบอกคุณสามารถช่วยรื้อฟื้นกลุ่มของฉันได้ไหม อ่า เพราะว่าชุมชนเนี่ยคนที่ยังแบบรักอาชีพนี้และเขายังทำเป็นกิจวัตรของเขาเนี่ย เขาก็เลย อ่า ระดมทุนให้ได้ สองแสนสอง เราเริ่มมาตอนปี ห้าสิบ ที่เป็นระบบ ค่ะ เป็นระบบเนี่ยคือเริ่มจดบันทึกทุกคนต้องจดบันทึกทุกคนใช้วัตถุดิบต้องชั่งแม่ และทีนี้ก็หลังจากนั้นกลุ่มเราก็เริ่มบูม และเราก็เข้าประกวดอันโน้นอันนี้ภาครัฐมาช่วย
สู้มาจนถึงวันที่กลุ่มทอผ้าไทยดำบ้านนาป่าหนาดมั่นใจว่ามีผลงานโดดเด่นไม่แพ้ใคร ทั้งยังมีดีไซน์ใหม่ๆจากนักออกแบบในเมืองใหญ่มาช่วยเสริมคุณค่า ขณะเดียวกันก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นกลุ่มทอผ้าที่ยังมีช่างอาวุโสตั้งแต่รุ่นก่อตั้งจนมาถึงรุ่นหลัง รวมใจกันรักษาการแต่งกายดั้งเดิม ทั้งการทอซิ่นนางหารและซิ่นแตงโมของคนไทยดำ สื่อวิถีสร้างสรรค์ในฉบับคนเชียงคาน อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน